โจจงอางร้องหลายทิศแล้วนะเมื่อคืนนี้หลายตัว คงจะหลายตัว เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวไปร้องนู่น แต่ก่อนมาใหม่ๆนี่เห็นทุกวัน ไม่ใครก็ใครต้องเห็นจงอางงูเห่าสามเหลี่ยม เยอะ ไอ้งูเล็กๆกับหายไปหมดมันกิน งูใหญ่มันกิน งูเล็กๆน้อยเดี๋ยวนี้งูเล็กๆเยอะขึ้น เพราะงูใหญ่มันน้อยลง มันเคยวิ่งมันเคยไล่พระเลยนะ เลื้อยไล่เลยพระก็วิ่งหนี มันก็หยุด ข้างล่างมันมีถ้ำงูเป็นถ้ำงู เราก็ไม่รู้นี่พระท่านไม่รู้ ไปปัดกวาดเตรียมอยู่ปูกลางกดปูผ้าไว้ ไปเดินจงกรมค่ำๆไปเดินจงกรมกลับเข้าไปมันนอนอยู่บนที่นอนน่ะ ตัวใหญ่ ก็ไม่ว่าอะไรนะ เห็นพระไปแล้วก็ไป แล้วมาดูอีกสองสามครั้งเห็นว่าพระจะอยู่จริงเขาไปนะ ดีอยู่ ใช้ได้ อุบัติเหตุครั้งเดียวเนี่ยกับงู พระไปจับงูเห่า ค่ำๆถนนยังไม่มีถนนเลยนะ ก็จับง่ายๆจับเคยจับ คว้าปั๊บจับได้ก็เอาละเตรียมจะใส่ถุง จะตายเอาหน้ามืด ตัวเป็นแผลนิดหนึ่ง ตัวพระผู้จับเนี่ย เป็นแผลนิดหนึ่งไอ้งูมันคายพิษเข้าแผล อาศัยว่านนะว่านงูกับ ผัก อะไรล่ะผักนอกเนี่ย ฮะ ใบบัวบก ใบบัวบกกำหนึ่งกับพริกไทยหยิบมือหนึ่งหลวงปู่ลีสอนไว้ เอามาตำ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  เอาน้ำกรอกปากแล้วไอ้ตัวมันมาโปะที่แผลเนี่ยเอากากมันโปะแผล กากโปะแผลปั๊บ แต่ความร้อนมันวิ่งไปถึงหัวใจแล้วนะ มันดึงออกมา ดึงออกดึงออกดึงออกหาย <laughs> ถ้าไม่งั้นตายจะลงไปตอนค่ำไม่มีรถไม่มีอะไรเลยเนี่ยถนนต้องเดินไปเนี่ยกว่าจะถึงหมู่บ้านตายก่อนแล้ว แปลกอยู่ว่านงูตัวหนึ่งกับไอ้นี่อันหนึ่ง แล้วยังตาย ไม่มีว่านสองตัวนี่ตายแล้ว ยังไม่ถึงที่ตาย ถูกใช้ยาถูก นอนนั้นก็โดนกันเล็กๆน้อยๆเยอะเยอะมากๆตอนมาอยู่ใหม่ๆเนี่ย ไปที่ไหนเห็นตะขาบงูกลางคืนก็เสียงร้องกระทึกคึกโครม ตอนไฟไหม้ใหญ่อะตอนไฟไหม้ใหญ่ๆนั่นน่าจะตายไป เยอะ กระต่ายป่าเนี่ย ไปเดินดูเขาโอ้โหไฟไหม้ยังไม่ตายยังไม่ยอมตาย ดิ้นตะเกียกตะกาย เอาอะ เอากรรมใครกรรมมัน ตายทรมานมาก สัตว์กับมนุษย์ต่างอะไรกัน คำพูดคำเดียวกันมรณะปิทุกขัง ความตายเป็นทุกข์นะ ใช้ได้กับสัตว์ทุกประเภทเนี่ยไม่ใช่เฉพาะกับเรา สัตว์ทุกประเภทมรณะปิทุกขัง ความตายเป็นทุกข์ ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งที่ชอบที่ยินดีเป็นทุกข์ ปรารถนาอันใดไม่ได้อันนั้นเป็นทุกข์เจออยู่ทุกวี่ทุกวัน เจอทุกข์เหล่านี้อยู่ทุกวี่ทุกวัน เคยชนะมันบ้างไหม เคยว่าเจออย่างนี้แล้วไม่เป็นทุกข์มีไหม เฮ้ยเราพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่สุด ไม่เป็นทุกข์ไหม เป็นไปได้ไหม ว่าดูสิคำที่มันเป็นจริงตลอดอนันตกาลอย่างนี้ของท่านผู้รู้ จริงตลอดอนันตกาลคำพูดแต่ละประโยคของท่าน เมื่อไหร่เมื่อนั้นเมื่อพลัดพรากเมื่อไหร่จากสิ่งที่รักต้องเป็นทุกข์ ไม่ว่าผู้ใด ไม่ว่าสถานที่ใดไม่ว่าการไหนๆลักษณะของสัจจะความจริงตลอดอนันตกาลจะต้องเป็นจริงอย่างนี้ ไม่มีใครนอกเหนือไปจากนี้ เราดูนะลักษณะ ความสัตย์ความจริง ของจริง จริงบ้างไม่จริงบ้างยังไม่เป็นสัจธรรม ถ้าจริงตลอดกาลนั่นสัจธรรมละ เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นสัจธรรม ผู้ใดก็ตามเจอกับสิ่งที่ไม่ชอบใจไม่ชอบจริงๆจะอยู่เป็นสุขได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ว่าผู้ใด แล้วเกิดมาจะหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้พ้นไหม ไม่พ้นไง ไม่พ้นเราไม่ได้เกิดมาแล้วต้องเป็นอย่างนี้ต้องเจอสิ่งเหล่านี้ ต้องเจอสิ่งนั้นต้องพลัดพรากสิ่งนี้ อยากได้อันนั้นก็ไม่ได้ไม่อยากได้อันนี้ก็ได้มาซะ สัจจะที่ท่านเห็น นี่ขนาดพระเจ้าชี้บอกไว้นะ เรายังคิดว่าเราจะชนะมันได้เหรอ จำทนไปเหรอยอมไปเหรอ แล้วเมื่อไหร่จะชนะสักทีเพราะไปเกิดเมื่อไหร่เจอแบบเดิม ไปเกิดเป็นอะไรก็เจอแบบนี้ไปเกิดที่ไหนก็เจออย่างนี้ แพ้ตลอดกาลเลยทั้งนั้นน่ะ ไม่ดีแพ้ตลอดกาลไม่ดีเลยมีครูแล้ว มีผู้บอกผู้สอนแล้วเรื่องอะไรจะยอมแพ้อีก จากนี้ไปรู้แล้วนี่เป็นเหมือนเดิมก็เป็นทุกข์เหมือนเดิมอีกไปเกิดเหมือนเดิมเป็นทุกข์เหมือนเดิม เจอกับสิ่งอย่างนี้เจอกับสิ่งอย่างนี้ ไม่เจอสิ่งนี้ไม่ต้องการสิ่งนี้อะไรต่ออะไรสารพัด นี่อย่างเห็นอนาคตตัวเองแล้ว ทุกข์แน่ๆไปเกิดถึงเมื่อไหร่ทุกข์แน่ๆ นี่อย่างเห็นด้วยปัญญาเป็นอย่างนี้เคยเกิดมาเท่าไหร่ก็ตามเถอะเจอแบบนี้มาในอดีตทุกข์มาแบบนี้ อย่างไปอนาคต ปัญญามี อย่างไปจะเกิดเป็นอะไรดีต้องเจออะไรบ้าง ไม่วายทุกข์เลยนั่นดู ความสัตย์ สัจธรรม สิ่งนี้เป็นจริงตลอดกาลหลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าเกิดมาแล้วหลีกไม่พ้น เจอทั้งหนักทั้งเบา สร้างกรรมดีมาขนาดไหนก็ต้องไปเจออีกต้องเจอจนได้นะ ดีส่วนดีช้าประคองไประหว่างภพระหว่างชาติไม่สร้างก็ไม่ได้ ไม่สร้างก็เจอแต่สิ่งร้ายๆ สร้างสิ่งดีๆไปแล้วช่วยได้เท่านี้นะ ประคับประคองเธอเฉยๆนะเนี่ย กันทุกข์ให้ทุกอย่างไม่ได้ดอก ป้องกันทุกข์ทุกอย่างไม่ได้ ได้ประคองไปเฉยๆ รู้จักบุญแล้วคะเนี่ยไม่หลงบุญหลงบุญจะช่วยทุกอย่างตายสิมันไม่ใช่ความจริงเนี่ย ไม่เป็นความจริงนี่นาว่าบุญที่ไหนจะมาช่วยทุกอย่าง ถ้าช่วยทุกอย่างผู้เจ้าไม่ต้องปฏิบัติอะไรขนาดนั้น พระสาวกไม่ต้องปฏิบัติขนาดนั้นบุญมาช่วยแล้วเนี่ยอุตส่าห์ทำ ไม่ได้ช่วยทุกอย่าง ขนาดทำมาอย่างนี้ว่า บุญยังช่วยไม่ได้ทุกอย่างไปทำไงล่ะ ทุกเหล่านี้หลีกไม่พ้นบุญทำมาขนาดไหนก็ช่วยไม่ได้ หลบไม่พ้น ทำไงถึงจะพ้นนั่นท่านหาวิธีจนได้ บุญทำไป ถ้ายังมีภพมีชาติอยู่เสวยไป ถ้าละได้ทั้งหมดแล้วในบุญและบาป อันละเสียได้แล้วละทั้งบุญทั้งบาป ละด้วยใจ ละได้แล้วหมดปัญหาไป ทั้งบุญทั้งบาปหมดปัญหาไปทุกสิ่งทุกอย่าง หลีกเลี่ยงไม่ได้สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ชนะไหมนี่ ถ้ารู้ตัวไม่ชนะรีบรีบพึ่งพระพุทธเจ้าให้ดี พึ่งพระธรรมพึ่งพระสงฆ์พึ่งคำสั่งสอนของท่าน พอประคับประคองไป ถ้ามีฝีมือหน่อยก็ชักเริ่ม สูสีกัน ฝีมือมากชนะได้นะไม่ว่าใครก็ตาม ชนะได้จริงๆ เป็นลูกพระพุทธเจ้าแท้ๆละตอนนั้น ลูกโดยธรรมโดยวินัย ปฏิบัติได้ตามท่านแล้ว ไปไม่ค่อยดีหรอกวันนี้ไม่ดี นอนได้น้อยเดียว ไปไหนกันต่อแล้ววันนี้
ยังไม่ทราบเลยครับ ไม่ไหนครับ
นี่เดี๋ยวฝากเขาไหนไว้ อ่ะได้มา อะไรบ้าง
สาหร่าย
ได้ โอ้ของกิน ไปไปเถอะไป ไป ไป วางไกลลิบด้วย นี่ โอ้ย คอยรับอยู่นี่อย่าไปทิ้งนู่น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไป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 เถอะไป ไหนมีอะไรอร่อยบ้างไหมเนี่ย ชิมหมดทุกอย่างแล้วยัง เอ๊ะทำไมดูท่ามันโทรมอย่างนี้เลย ทำไมท่ามันโทรมอย่างนี้วะ โอ้แต่ก่อนมันสง่าแล้วเนี่ย อ่ะไปเถอะ